แทบทั้งประเทศถูกใจ อ๋อม สกาวใจแนะสิ่งแรกที่ต้องทำปมซอฟต์พาวเวอร์ คำว่าซอฟต์พาวเวอร์เป็นที่พูดถึงอย่างมากในตอนนี้ ด้านอ๋อม สกาวใจ พูลสวัสดิ์ อดีตผู้สมัครสสกทมพรรคเพื่อไทย ได้โพสต์ โปรดพิจารณาและเสนอแนะด้วยค่ะ น้อมรับฟังจากใจ กราบขอบพระคุณอย่างสูง และบอกว่าอ๋อมคิดว่า สิ่งแรกที่ต้องทำตอนนี้คือทำให้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์เข้าใจไปในความหมายเดียวกัน หรือเข้าใจไปในทางเดียวกันก่อน ไม่อย่างนั้นอาจเดินเรื่องต่อจากนี้ยาก สิ่งที่อ๋อมเข้าใจตอนนี้อาจเข้าใจไม่ตรงกับอีกหลายท่าน ซอฟต์พาวเวอร์ก็คือแทรกซึมทางใจ การโน้มน้าวให้คล้อยตาม อยากทำ อยากซื้อ อยากใช้ อยากกิน อยากเสพความเป็นไทย ผ่านสื่อ ผ่านช่องทางการสื่อสารในรูปแบบต่างๆ เข้าไปยึดพื้นที่ในใจของประชาชนไทยเอง เพื่อให้เห็นว่าคนไทยเองยังภูมิใจ ยังใช้ ยังกิน ยังเสพสิ่งเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน แล้วนำเสนอสิ่งนั้นออกไปทั่วโลก การวางกลยุทธ์คือสิ่งสำคัญว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนหรือสิ่งใด ในความคิดของอ๋อม ซอฟต์พาวเวอร์ก็อาจคือ ความเชื่อ ความมั่นใจ การเข้าไปยึดพื้นที่ทางความคิดของคน ว่าของของเรานั้นดีจริง รูปแบบการใช้ชีวิตของเรานั้นดีจริง งานเทศกาลต่างๆของเราดีจริง คุณลองมาใช้สิ ดีจริงนะ แต่อย่างแรกสำคัญมากก็คือความเข้าใจ ว่าซอฟต์พาวเวอร์นั้นควรไปในทางเดียวกันก่อน ทำเพียงนิดสะกิดที่ใจ